มาใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Giorno Plus นะฮะสีเทาดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะฮะตัว เอ บี เอส นะครับนี่ฮะ ข้างหน้าจะเป็นดิสเบรกหน้า เอ บี เอส นะฮะส่วนข้างหลังนี่จะเป็นแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้สีใหม่ล่าสุดนะฮะจะเป็นสีเทาดำนะครับ สีเทาก็จะออกสีเทาเงานะครับ วันนี้มา อัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคา เงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะสำหรับ Honda Giorno นะฮะตัว เอ บี เอส หรือว่าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็มี Honda Giorno Plus นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะตัว เอ บี เอส นะฮะปี สองพัน ยี่สิบสาม นะครับวันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะฮะเนื้อสีก็จะเป็น สีเทาเงานะครับนี่ฮะสีเทาก็จะเป็นสีเทา เป็นเงานะครับนี่ฮะ แล้วก็จะมีสีดำด้านตรงนี้นะครับ สีเทาตัวนี้สวยนะครับสำหรับใครที่ชอบโทนสีแบบสีเทาออกดำๆนะครับผมว่าสีนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัว เอ บี เอส นะฮะนี่ครับ ตอนนี้ขายดีนะฮะสำหรับ Honda Giorno นะครับ คันนี้ลูกค้าก็จองไว้ประมาณสิบกว่าวันนะฮะได้รถนะครับวันนี้ รถมาถึงนะครับแต่ว่าโทรบอกลูกค้าแล้วนะครับลูกค้าจะมารับวันนี้นะครับก็เลย รีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้ก่อนนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับตัวนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ จ่าย เจ็ดหมื่น นี่มีทอนนะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ข้างหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับสำหรับไฟหน้านะนี่ฮะไฟหน้าออกทรงกลมนะฮะส่วนคิ้วนี่จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชุบโครเมียมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะฮะ สีนี้สวยนะครับสำหรับใครที่ชอบโทนสีแบบนี้นะฮะเงาวับเลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของโลโก้นะฮะ โลโก้จะออกแบบชุบโครเมียมนะฮะออกโทนสีดำๆนิดๆนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะฮะแบบสตาร์ทเงียบนะฮะ ตัวนี้เป็นหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะฮะเครื่องยนต์สี่วาล์วนะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับสายพานนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คหลังนะ ตัวนี้จะเป็นโช้คข้างเดียวนะฮะสำหรับ automatic เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะฮะ Giorno Plus ตัวนี้นะฮะ เนี่ยสวยมากนะครับ ผมว่าตรงนี้สวยนะครับเนี่ยคอนโซลแล้วก็ระบบใหม่นะสวยมากนะตัวนี้ก็ สตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะหรือว่า smart key นะครับ ตัวนี้เปิดเบาะนะกดข้างล่างข้างบนนี้ก็จะเปิดถังน้ำมันนะครับ นี่ฮะถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้ ถังน้ำมันนี่ รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะ ส่วนเรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์นี่จะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะทรงก็จะเป็นคล้ายๆของ Honda Click นะฮะนี่ฮะทรงคล้ายๆกันเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Idling Stop นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มสตาร์ทมือนะครับ เนี่ยสวยนะครับ ปลอกเร่งนี่จะเป็นสีน้ำตาลนะครับส่วนเบาะก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเนี่ย แล้วก็กันตกก็ใหญ่นะครับเนี่ยกันตกใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ยูบอกนี่ก็ใหญ่นะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึงสองใบนะครับ ใหญ่มากนะครับในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลต่อลิตรนะเติม หนึ่งจุดเก้า นี่สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนี่ขับได้ถึง ห้าสิบสองจุดหก กิโลนะครับส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับอันนี้คือราคายังไม่รวมภาษีพรบนะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับนี่ฮะก็จะมีหม้อน้ำนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะฮะส่วนน้ำมันเครื่องนี่ครั้งแรกก็เปลี่ยนทุก หนึ่งพัน กิโลนะครับพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ ตัวนี้ข้างหลังนี่ขอบ สิบสอง นิ้วนะข้างหน้าก็ขอบ สิบสอง นิ้วนะตัวนี้ยางนอกเป็นยางนอกแบบเรเดียนนะจะไม่มียางในนะครับเนี่ย สีนี้สวยมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ในส่วนของ ราคาเงินดาวน์นะครับตอนนี้ก็จ่ายรับรถอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับออกรถได้เลยนะครับทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะเงินสดก็จ่ายรับรถรวมจดทะเบียนอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนเงินผ่อนก็จ่ายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ เนี่ยข้างหน้าสวยมากนะครับใหญ่มากนะครับข้างหน้านี่ เนี่ยระบบเบรกหน้าเป็น เอ บี เอส นะ ส่วนปั๊มดิสก็เป็นแบบสอง pot นะครับตัวนี้ข้างหน้า เอ บี เอส ส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบดัมเบรกนะฮะ ตัวนี้ยางนอกใช้ของดูโรนะฮะ ลายยางก็สวยนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นยางแบบเรเดียนนะจะไม่มียางในนะฮะ สวยมากนะครับสำหรับตัว เอ บี เอส สีเทาดำตัวนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเราขายเงินสด รวมจดทะเบียนอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ เนี่ยสวยมากนะครับสำหรับ All New Giorno Plus นะฮะตัว เอ บี เอส นะฮะสีเทาดำนะครับ คันนี้ก็ รถติดวันที่หนึ่งธันวานะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะส่วนวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มกรานะฮะสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็ขายได้แล้วนะครับคันนี้ลูกค้าจองไว้นะครับ นี่ฮะสวยนะครับ ข้างหลังนี่จะเป็นดำข้างหน้าจะเป็นดิสนะฮะส่วนไฟท้ายไฟท้ายนี่เป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะมีคิ้วตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับนี่ฮะ ตัดกับสีเทานี่สวยมากนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะฮะ สามหมื่น กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันในห้าปีนะครับหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะพอต่อไปก็ สี่พัน กิโลนะครับแล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ เนี่ยสวยนะสีเทานี่โทนสีนี่จะออกแบบเทาออกดำๆนะครับผมนะ เนี่ย เนี่ยสีเทาออกออกคล้ายๆสีดำนะฮะแต่ว่า เป็นเงานะครับสวยมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ที่ลงนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถสักคันนะครับไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับวันนี้ก็มี Honda Giorno Plus นะฮะตัวท็อปนะฮะหรือว่าตัว เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะมาอัปเดตราคาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เพราะว่าคันนี้รถเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่กี่เดือนนะฮะสำหรับ Honda Giorno นะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ฮะข้างหน้าสวยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ